สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้นะครับเฮามา ติดตามเบิงการ ติดสัดของ แม่มณีโคตรนะครับ พี่น้องบางเทื่อควายนะครับควายมันสิเห็นน้ำเมือก ตอนดึกๆตอนแลงๆเด้อพี่น้องนี่วันนี้มาเจอแล้วนะครับ แม่มณีโคตร นี่ครับเป็นน้ำเมือกใส น้ำเมือกใสเลยครับนี่ เต็มเลย เต็มน้ำหางน้ำยางนี่ นะครับเพราะว่าควายนี่ บางเทื่อควายมันเป็นสัตว์มันก็สิเงียบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเงียบเฮาต้องมาสังเกตเบิ่ง ยามมื้อแลงตอนดึกๆนะครับตอนดึกๆ ตอนดึกๆเข้ามานี่เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นี่ครับเป็นเมือกใสเต็มเลย นี่ครับ ถ้าเป็นเมือกใสนะครับ อ่า คำจาก จากการแนะนำของหมอนะครับหมอว่า ถ้าเห็นเมือกใสหรือการ อ่า เป็นสัดแล้ว ถ้ามันยังแห้งยังห้นอยู่ผสมยังบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเงียบนะครับถ้าเงียบก่อน ประมาณ ประมาณสามสิบชั่วโมงนะครับสามสิบชั่วโมง ค่อยที่ผสมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมือที่สองนะครับ มื้อวานนี้เห็นเมือกตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับ บัดที่นี้มามือที่สองนี่ เห็นเมือกอยู่ประมาณห้าทุ่มครับพี่น้อง นี่ครับมาดูตอนห้าทุ่ม เมือก ครับเมือกยืดเลย ครับพี่น้อง นี่แหละครับ มาดูการจับสัด มาเบิ่งการจับสัดแล้ว อ่า เฮาสิผสมยามใดเฮาสิได้ฮู้นะครับเพราะว่าอย่าให้พลาดนะครับเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้ว มันยากนะครับมันยากพี่น้อง มันยาก ยากที่สุดคือการผสมให้ติดเนาะพี่น้องเนาะมีควายเลี้ยงแล้วก็ นอกจากนี้ก็ คือการผสมให้ติดและมีลูกนะครับ แม่มณีโคตรเป็นควายที่ พัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ควายใหญ่ นี่แหละครับพี่น้องดูการจับสัด นะครับพี่น้อง เอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับว่าผสมตอนใดจังมาพ้อกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมพายุเขยภูไท เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ